สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคนเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟอร์มที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้จะก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำที่ทำงานง่ายๆนะอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะเอาวันนี้ Made in England นั่นเองนะจ๊ะอย่างที่บอกไปนะมาอังกฤษตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 15 เมษายนนั่นเองนะจ๊ะก็อยู่กันแบบนี้เนาะสไตล์นี้ Made in England นั่นเองนะจ๊ะเมื่อคืนที่เราไปดูบอลมาเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ขบวนที่ 246 นะแล้วก็เป็นชัยชนะนัดที่ 100 ของพวกพี่พรีนะจ๊ะพี่โมมาหามนะช่วยผมจะครับ ลิเวอร์พูลนะจ๊ะก็เปิดแอนฟิลด์เนี่ยนะบีบนวดนวดสบายๆนะจ๊ะเอาชนะเอเวอร์ตันเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญไปได้1-0 จากประตูของดิโอโก้เดอะเกมเมอร์อีสปอร์ตโชต้านั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นแต้มสำคัญเลย 3 แต้มนี้ทำให้พวกเขาคลายความกดดันไปได้เยอะเลยในการที่อาร์เซนอลไล่ตามหลังมาก็ยังห่าง 12 คะแนนเหมือนเดิมแต่ว่าเหลือเกมการแข่งขันอีกแค่ 8 เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะยี่หอยหลอดนะซึ่งจากที่เจ๊ดำเห็นเนี่ยนะเกมที่แอนฟิลด์โอ้โหต้องบอกว่าผู้พรีเลยนะเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองโอเคอาจจะมีจังหวะหนืดจังหวะแบบอึดอาดอยู่บ้างแต่ทีมของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนี่ต้องยอมรับว่าเคี่ยวจริงๆเคี่ยวลากดิเนียยืมตังค์แล้วไม่เคยให้ใครเลยเฮ้คนละเคี่ยวแล้วส่วนเอเวอร์ตันเองของเดวิดฮามอยเนี่ยไม่มีอะไรเลยโยนโยนโยนและก็โยนแล้วมันก็ไม่แม่นโดยประเด็นแล้วก็ขยันโยนนะสุดท้ายเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องดราม่าจริงๆเจ๊ดำมองว่ามันควรจะเข้มข้นกว่านี้หรือควรจะเดือดกว่านี้ด้วยซ้ำนะแต่หนึ่งช็อตที่อาจจะค้างคาใจแล้วก็แบบจะติดอยู่ในหัวใจของแฟนลิเวอร์พูลนั่นคือจังหวะใบเหลืองของเจมส์ทาคอฟสกี้ที่เปิดปุ่มวางเข้ามาที่บริเวณน่องของอลิซิสเดอะแชมป์โลกแมคคลิสเตอร์ในลูกนั้นเจ๊ดำมองว่ายังไงก็ต้องแดงนะอยู่ในสนามเนี่ยยังเห็นเลยว่ามันต้องแดงสุดท้ายผู้ตัดสินกับห้อง VAR มองตรงกันว่าไม่แดงก็รับแค่ใบเหลืองไปโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลนี่โฮกันยับเลยนั่นเองนะจ๊ะส่วนหนึ่งคนนะที่รับกำลังใจจากแฟนๆลิเวอร์พูลเยอะมากคือดาวินเดอะกองจุ่มกาจะปองนูนเยสนะจ๊ะโอ้โหแฟนๆตะโกนนูเนสนูเนสนูเนสตลอดเวลาหนึ่งคนที่สวนทางกันเจอแฟนตะโกนด่าเจอโฮเจอเร่งจังหวะอยู่ตลอดนั่นคือเคอร์ติสขโมยเฮ้เคอร์ติสโจนนั่นเองนะจ๊ะแต่ก็ถือว่าเป็นแบ็คขวาจำเป็นที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งคนนะอ้าวไม่น่ามีปัญหาผู้พิพรีนะก็น่าจะเข้าป้ายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 2 และเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 นะจ๊ะก็แสดงความยินดีล่วงหน้าไว้เลยก็แล้วกันนะจ๊ะอย่าพ่อน้องแล้วเนาะ <laughs> ยาวเล่นยาวเล่นอ้าวนี่คือบรรยากาศเมื่อวานนี้เจ๊ดำถ่าย vlog ไว้ด้วยเดี๋ยวรอกลับจากอังกฤษแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อให้ได้ดูกันในเจ๊ดำนำพากันแล้วกันนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูผลฟอร์มที่น่าสนใจไหมลีกอื่นๆคู่อื่นกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ไทยลีกของบ้านเราก่อนกันแล้วกันนะขอนแก่นยูไนเต็ดก็ชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป2-1นะจ๊ะราชบุรีแพ้คาบ้านให้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป 1-2 มาต่อกันที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของฟิลิปปินส์เฮ้ฟิลิปปินส์โอ้โห มาใหม่มาใหม่อันนี้นะ เมื่อคืนนะโลโยล่านะจ๊ะก็แพ้คายาไป 0-1 อินนี่มาต่อกันที่บอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะเมื่อคืนนะเพลย์ออฟ1คู่นะเบงกาลาดูนะจ๊ะเปิดบ้านชนะกัวไป2-0นะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวเดเบโพคาวเยอรมันนะจ๊ะสเกกาดเฮสตุตการ์ดนะก็เอาชนะอาเบลับซิกไป 3-1 โคปาอิตาเลียนะจ๊ะมิลานเสมออินเตอร์ 1-1 ส่วนโกปาเดเรของสเปนนะเมื่อวานนี้แอตมาดริดก็แพ้คาบ้านให้กับบาร์เซโลนาไป 0-1 ปิดท้ายพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะบอร์นมัธแพ้อิปสวิช 1-2 นะไบรตันโฮฟเวียนแพ้คาบ้านในซาเวล่าไป 0-3 เดอะมุ่งแม่งยิงอีกแล้วโอ้โหเก่งจริงๆแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะก็เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 2-0 ซึ่งดูแล้วโอกาสตกชั้นนี่แทบจะ 100% แล้วมั้งสำหรับจิ้งจอกสยามนะจ๊ะเลสเตอร์ซิตี้นะสถานการณ์ซาอุดีแชมป์ลีกครับทีมล่าสุดนะจ๊ะก็เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 เซาแธมป์ตันก็เสมอคริสตัลพาเลซได้ 1-1 นะจ๊ะส่วนเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ก็รายงานไปเรียบร้อยโน อันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปต่อที่ข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกกันบ้างนะพวกแกนะย้อนกลับไปวันก่อนนะจ๊ะพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ซิตี้กราวนะจ๊ะนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-0 จากประตูของแอนโทนีเดอะธรรมดาเอแลงกานะจ๊ะปีกทีมชาติสวีเดนที่ย้ายจากยูไนเต็ดไปอยู่กับฟอเรสต์แล้วมันโซโล่คนเดียว 60-70 หลาหลุดไปยิงผ่านองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าสบายๆ 1-0 ประตูเดียวประตูโทนประตูชัยของฟอเรสต์เก็บ 3 แต้มลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกต่อไปส่วนยูไนเต็ดเองมี 1 คนที่โดนด่ายับเลยนั่นคืออเลฮันโดนิวคริสเตียโนโรนัลโดกานาชายการ์นาโชนะจ๊ะปีกทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งโอ้โหกลายเป็นน้องมุ่งคนใหม่ไปเรียบร้อยมุ่งกว่าไอตัวมุ่งเก่าด้วยนะแล้วก็มีโอกาสยิงประตูโอกาสจ่ายบอลให้เพื่อนแต่ก็ทำไม่ได้ไม่ work ไม่เฉียบไม่ขาดไม่คมใดๆทั้งสิ้นเลยนะเล่นเอารูเบนอโมริมหรือว่าริมติดตั้งนะจ๊ะก็ออกมาปกป้องผลงานของการนาชายการ์นาโชบอกเฮ้ยกำลังพยายามอยู่แม้ว่าจะโดนวิจารณ์หนักก็ตามแต่เจ้าหนูรายนี้อย่าผวนนะนิวคริสเตียโนโรนัลโดคนนี้เนี่ยนะกำลังทำได้อย่างเต็มที่และทำทุกอย่างเพื่อทีมนั่นเองนะจ๊ะโดยรูริมบอกแบบนี้นะเขาบอกเลยบอกว่าก็ดูแล้วเนี่ยน้องชายเนี่ยก็พยายามทำทุกอย่างนั่นละก็พยายามอยู่บางทีมันก็ถูกบางทีมันก็ผิดแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยผลงานเรามันไม่ดีมันเป็นทั้งทีมนั่นแหละมันก็เกิดขึ้นได้ที่นี่เนี่ยเรื่องแบบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในเกมแต่ละเกมนั่นละสิ่งสำคัญก็คือรู้เองก็บอกน้องกานามาแล้วนะว่าให้ลงมาช่วยเกมรับด้วยมันก็ช่วยได้ดีเพียงแต่ว่าการดวล1ต่อ1เนี่ยเองต้องผ่านเข้าให้ได้บางครั้งก็พยายามมากไปนิดนึงบางทีเนี่ยเพื่อนก็วิ่งอ้อมหลังมาช่วยมาเติมแล้วแต่ก็ไม่จ่ายอ่ะก็ตามนั่นละบางทีคนเราพยายามเต็มที่แล้วการตัดสินใจในจังหวะที่ดีบางทีมันก็ไม่มาแต่ว่าไม่ต้องไปชี้ว่าใครผิดใครถูกนั่นละทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วนั่นคือรูริมหรือว่าริมติดตั้งของจ่าเม้งซัมเมอร์ฮิลเขานะจ๊ะที่เป็นเทรนเนอร์ยูไนเต็ดในยุคนี้นี่นะซึ่งจะดำมีสถิติมาฝากด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าสถิตินี้จะโดนทำลายในยุคของรูริมหรือเปล่านะจ๊ะซึ่งสถิติที่จะดำบอกไปนั่นคือการแพ้ในลีกมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะจ๊ะเอางี้ถ้านับเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยฤดูกาลที่แล้วในยุคของเอริกเทนฮากหรือว่าไอโลนอดีตกุนซือชาวดัชเนี่ยนะยูไนเต็ดแพ้ไปทั้งหมด 14 นัดในฤดูกาลที่แล้ว 38 นัดเตะในลีกแพ้ไป 14 ฤดูกาลนี้นะเทนฮากหน่อยนึงแล้วก็มารูริมยาวๆเลยนะ 30 นัดในพรีเมียร์ลีกแพ้ฟอเรสต์ล่าสุดนับเป็นเกมที่ 13 เข้าไปแล้ว ซึ่งอีก 8 เกมที่เหลือถ้าแพ้เกินจากนี้ไปอีกสักนัดหรือ 2 นัดทำลายสถิติในยุคของพรีเมียร์ลีกทันทีเลยนั่นเองนะจ๊ะแต่มันก็มียุคก่อนหน้านี้ก็คือยุคดิวิชั่น 1 ในช่วงปลายๆก็คือปี 1989 ถึง 1990 ปีที่ป๋าเฟอร์กี้เกือบโดนเด้งดึงเป็นหมูเด้งออกจากตำแหน่งเลยนะแต่ว่าคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้ก็ฤดูกาลนั้นพวกเขาแพ้ไปถึง 16 เกมเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้ว 8 นัดที่เหลือจะแพ้เพิ่มเติมไหมตอนนี้อยู่ที่ 13 นัดฤดูกาลที่แล้ว 14 นัดมากสุดในยุคพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 89 90 16 นัดมากสุดในยุคฟุตบอลดิวิชั่น 1 นะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วรูริมหรือว่าริมติดตั้งจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจริงไม่ควรทำนะสถิติพวกนี้นะไม่จำเป็นไม่ต้องทำลายเนอะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่กองหลังปากเป็ดตำนานของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติอังกฤษอย่างริโอเฟอร์ดินานด์นะจ๊ะล่าสุดออกมาตำหนิ 3 นักเตะของแมนยูไนเต็ดนะว่าไม่หยุดจังหวะตัดเกมของแอนโทนีเดอะธรรมดาเอแลงกาในการโซโล่เดี่ยวไปยิงประตูให้ฟอเรสต์ชนะ 1-0 เมื่อวันก่อนเนี่ยนะโดริโอบอกแบบนี้เลยเขาบอกว่า เรียกว่านะมี 3 จังหวะนะที่พวกเขาน่าจะหยุดประตูนี้ได้นะโอ้เอแลงกานี่ยอดเยี่ยมมากนะก็ต้องชื่นชมเขาอะแต่ถ้ามองแล้วเนี่ยนะโอ้ไอแพทริกหำฉันเนี่ยเฮ้ดอกูเนี่ยนะเติมสูงไปแล้วลงไม่ทันหลังจากนั้นเนี่ยนะนิวคริสเตียโนโรนัลโดอย่างน้องกานาเนี่ยก็ควรจะตัดฟาวได้ไม่พอบังมัดนุแซมัสวีก็ต้องปะทะกับผู้เล่นสิไม่ใช่ถอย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 แบบนั้นสุดท้ายเอแลงกาก็ยิงประตูสุดสวยเข้าไปนั่นคือ3ผู้เล่นที่เกี่ยวข้องกับประตูนี้เดี๋ยวดำบอกแบบนี้1คนที่ควรจะรับไปด้วยนั่นคือองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่ายืนปิดมุมภาษาอะไรวะบอลลูกนี้มุมไอ้ทางซ้ายที่เอลังกามันยิงเข้าไปนี่มุมกว้างสุดๆเลยนะอ่ะก็ว่านไปแพ้แล้วก็มีโอกาสแพ้อีกได้เฮ้ไม่ใช่สิแพ้แล้วก็มีโอกาสกลับมาได้เอาใจช่วยเด้อไปดูที่1คนนะจ๊ะที่โอ้โหปากแซบปากแจ๋วไม่แพ้อดีตลูกน้องอย่างรอยคีนเลยนั่นก็คือมาร์ตินโอนีลนะจ๊ะอดีตกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้แอสตันวิลล่าและเคยคุมทีมชาติไอร์แลนด์ด้วยนะมาเป็น guest กับ TNT Sport เนี่ยก็บอกเลยว่าแพทริกหำฉันเฮ้แพทริกดอกูเนี่ยนะวิงแบ็กซ้ายทีมชาติที่เห็นมาแต่ไกลอย่างเดนมาร์ก เดนมาร์กเนี่ยนะยังดูอ่อนดอยมากตัวเขาเองเนี่ยในวัย 73 ปีเนี่ยก็เล่นได้ถ้าน้องเล่นได้แค่นี้นะบอกลุงเดี๋ยวลุงลงไปช่วยเล่นนะจ๊ะโดยเรื่องนี้เนี่ยนะมาร์ตินโอนีลให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้เขาบอกเลยบอกว่าโอ้ยูไนเต็ดมีน้องหำฉันนะลงเล่นนะแม่ถ้าจะบอกเลยนะให้โอเนี่ยนะเล่นแบบที่น้องหำฉันมาเล่นเนี่ยโอก็เล่นได้มันจะไปยากอะไรเล่นทางซ้ายครองบอลได้แล้วก็ลุยดิดวลเดี่ยว1 ต่อ 1สิปรากฏเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษ3ครั้งในช่วง10นาทีแรกของครึ่งหลังปาดโทเพื่อนมึงชุดสีน้ำเงินไม่ใช่ชุดสีแดงมึงจ่ายให้ฝั่งตรงข้ามตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่ต้องถึงดอกูหรือหำฉันอะไรหรอกโอก็เล่นได้ถ้าเล่นได้แค่นี้โอ้โหก็ถือว่าเป็นคำติหรือว่าเป็นคำสัพยอกที่ปวดแสบปวดร้อนอยู่พอสมควรเลยสำหรับมาร์ตินโอนิลแม่สดจีปากแซบซึ่งนำก็แอบเห็นด้วยนะเพราะจริงๆแล้วแพทริกดอกูควรจะทำได้ดีกว่านี้มาตลอดตั้งแต่ย้ายมาจากเลเช่นะจ๊ะและค่าตัวก็ไม่ใช่น้อยๆนะ30 ล้านปอนด์เลยนะอ้าวไปดูที่หนึ่งคนที่กลับมาแล้วก็โอ้โห โชว์ฟอร์มไฉไลเป็นบ้าเลยนั่นคือสตาร์บอยนะจ๊ะบุคโยไคลเมกาซาก้าปีกทีมชาติอังกฤษของไอ้ปืนใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลนะล่าสุดลงมายิงประตูได้นะในเกมที่อาร์เซนอลชนะฟูลแลมได้ 2-1 เมื่อวันก่อนเนี่ยเล่นเอามิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มเนี่ยชื่นชมมากโอ้โหนี่คือวันที่สุขและสวยงามมีเธออยู่ตรงนี้แค่เธออยู่กับฉันจะคอยอยู่เคียงข้างกันเฮ้ยนี่มันเพลงแล้วอาร์เตต้าบอกแบบนี้เลยนะหลังจากที่ซาก้ากลับมาที่เจ็บไปเนี่ย101 วันเลยนะพวกแกนะเรียกว่าเป็นคน101นะจ๊ะ101ที่เจ็บไปก่อนจะกลับมาฟิตแล้วยิงประตูสุดสวยด้วยเนี่ยนะโดยอาร์เตต้าบอกแบบนี้ว่าต้าว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะงดงามสวยงามมากๆเห็นแล้วนี่ทุกคนรักและชื่นชมน้องซาขนาดไหนนะโอ้โหปฏิกิริยาของน้องซาเนี่ยนะสุดยอดมากต้ามีความสุขกับน้องเขาจริงๆนะเขาเนี่ยนะยิงได้แล้วไปขอบคุณทีมแพทย์ทีมฟิตเนสที่ช่วยเขากลับมาฟิตปึงฟิตปังได้แบบนี้เนี่ยคือเติมพลังงานและบรรยากาศให้ทีมอาร์เซนอลของเราเนี่ยนะพุ่งปริ๊ดพุ่งปริ๊ดมันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรไอ้ปืนโต อันนั้นคือมิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ถึงฟอร์มการเล่นหลังจากหายไป101 วันของบูคาโยไคลเมกาซาก้านะจ๊ะเอ้าไปดูข่าวเรื่องสัญญาใหม่ของบังโมนะจ๊ะโมซาลายักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะตัวลูกทีมชาติอีฉวยเฮ่อียิปต์ของผู้พิพรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะซึ่งล่าสุดเนี่ยเกมเมอร์ซี่ไซด์ที่จะนำไปดูมาเมื่อวานเนี่ยนะก็ถือว่าฟอร์มหลุดไปนิดนึงนะไม่ค่อยมีโอกาสไม่ค่อยมีจังหวะเท่าไหร่แต่ยังคงเป็นคงสังคังของลิเวอร์พูลในวัย 32 ย่าง 33 สัญญาเราจะหมดอย่างที่ดำเซาซีฟังมาตลอดเกือบครึ่งปีเนี่ยนะล่าสุดข่าวจากฟุตแมกาโต้นะจ๊ะเขาบอกว่านักข่าวคนที่ชื่อซันติอาวัวนาเนี่ยรายงานว่าตอนนี้บังโมเนี่ยเตรียมจะบรรลุข้อตกลงสัญญาใหม่กับพี่พรีลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะโดยรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะอัปเดตให้เพิ่มแต่สัญญาจะขยับเพิ่มอีก2ฤดูกาลหรือ2ปีนั่นเองนะซึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วฟุตแมกาโต้เนี่ยมันเชื่อถือได้หรือเปล่าซึ่งส่วนตัวยะดำมองว่าฟังหูไปสัก3หูแล้วกันนะพวกแกนะเดอะโมซาร่าเลยนะย้ายจากโรม่ามาอยู่กับลิเวอร์พูลปี 2017 ค่าตัวตอนนั้นถูกเหมือนได้เปล่าเลย 34-35 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะจ๊ะก็ทำให้ตอนนี้นะโมซาร่าเนี่ยนะก็ลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ย393 นัดยิงไป243 ประตูนะจ๊ะเป็นอันดับ3นะรองจากโรเจอร์ฮันต์แล้วก็เอียนรัชเพชรฆาตหน้าติดหนวดนั่นเองสำหรับชาร์ตดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพี่พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนที่จะหมดสัญญากับมาลิเวอร์พูลเหมือนกันนั่นคือน้องเทรนต์นะจ๊ะเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาวิศวะชัยพันธ์ NR Sport อาโนนั่นเองลูกรักของน้องนิกรัชดาเขาเนี่ยนะล่าสุดแกลลี่ลินิเกอร์ Mister Nice Guy นะจ๊ะที่ทำรายการ Race is Football เลยนะก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ตัวเองว่าการย้ายตัวของเทรนต์จากลิเวอร์พูลไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยนะถือว่าเป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับตัวน้องเทรนต์เองนั่นเองนะจ๊ะแม้ว่าตอนนี้เสียงจะแตกนะแฟนๆบอกเอ้ยวิถีฟุตบอลเข้าใจได้บางคนบอกโอ้ยมึงทรยศทำไมนักเตะแบบนี้ทีมถึงไม่ได้ค่าตัวเลยปล่อยฟรีๆได้ยังไงนู่นนี่นั่นเนี่ยนะล่าสุดลินิเกอร์บอกแบบนี้เขาบอกเลยว่าการย้ายทีมครั้งนี้เนี่ยนะลิว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับน้องเทรนต์นะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่จ่ายบอลดีสุดในโลกเลยก็ว่าได้นะดูเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นแหละเพียงแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะตอนนี้โอ้โหน้องเทรนต์เนี่ยนะโดนแฟนๆวิพากษ์วิจารณ์เสียหายไปแล้วแต่ลิบอกเลยลิกล้าพูด 100%เลยนะว่านี่คือการย้ายทีมที่เจ๋งเป้งมากๆสำหรับเทรนต์เพราะการที่เขาไปอยู่กับมาดริดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากจะปฏิเสธมากๆเลยเขาจะยกระดับตัวเองขึ้นไปอยู่อีกขั้นหนึ่งแน่นอนนะเพราะนั้นเนี่ยนะจากประสบการณ์ของลิที่เคยไปเล่นกับบาร์เซโลนาในสเปนเนี่ยนะโอ้โหแฟนๆเนี่ยนะจะรักคุณแน่นอนเลยนะก็รอดูแล้วกันนะว่าการย้ายของเทรนต์ไปมาดริดเนี่ยมันจะเยี่ยมเหมือนที่ลิมองหรือเปล่าเอาตามนี้นะจ๊ะอ่ะถือว่าส่งเสริมน้องเทรนต์อีกหนึ่งคนสำหรับแกรี่ลินิเกอร์ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะไปดูที่อาการบาดเจ็บของเออร์ลิง เบราท์ฮาลานกันมากแล้วกันนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้านะซึ่งเจ็บข้อเท้าในล่าสุดเนี่ยนะใส่เฝือกอ่อนเครื่องประคองข้อเท้าแล้วก็ไม้ค้ำเขาบอกว่าต้องพักทั้งหมด 7 สัปดาห์เลยนั่นเองนะจ๊ะในเกมที่ซิตี้เนี่ยเอาชนะบอร์นมัธได้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก็หายไปดีแล้วแมนเชสเตอร์ดาร์บี้สุดสัปดาห์นี้จะได้ไม่ต้องมีมันไอฮาลานเนี่ยนะมีมามูชโอ้โหคนหนักเหมือนกันเว้ยกิริตก็เพิ่งยิงประตูได้อะมีฮาลานไม่มีฮาลานยูไนเต็ดก็น่าจะยากอยู่ดีเอ้าปะปมอะไรเนี่ยรายงานข่าวก่อนนะเอ้าเรื่องนี้ฮาลันเนี่ยนะก็โพสรูปตัวเองนะพร้อมไม้ค้ำนะแล้วก็มีแคปชั่นสั้นๆเลยนะจ๊ะก็คือ I'll be back โอ้นี่อาโนชวาสเนเกอร์หรือเปล่าคนเหล็กหรือเปล่าแปลเป็นไทยก็คือเดี๋ยวกูกลับมาโอ้โหอยากโดนส้นตีนก็หว่างคิ้วอ่ะโอ้โหอยากโดน6-1แล้วไปถึงโรงพยาบาลเอ้ยนั่นคนละคนแล้วนั่นมันฮาลานแล้วนะอันนี้เออร์ลิง เบราท์ฮาลันนั่นเองฤดูกาลนี้40นัดทุกรายการกับซิตี้ยิงไป30ประตูแต่เป็นฤดูกาลที่เขาฟอร์มตกมากเหมือนกันนะนี่ตกแล้วนะ40นัดยิง30ลูกนะ แม่ตกยังไงวะเนี่ยอ่ะไปดูกันที่เจดอนเดอะฟรีดอมซานโชกันหน่อยปีกตัวยืมจากแมนยูไนเต็ดที่ไปอยู่กับฐานอากาศรักเชลซีของเอนโซมาเรสกากุนซือหัวใสคนเก่งของปุ๊กเขาเนี่ยนะก็มายืนยันแล้วว่าเฮ้ยการจบฤดูกาลนี้ก่อนเนี่ยนะสำคัญที่สุดในการที่จะจัดการเรื่องอนาคตของเจดอนเดอะฟรีดอมซานโชนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าดาวเตะวัยอวัยวะเพศเฮ้เบญจเพศของยูไนเต็ดเนี่ยนะอาจจะต้องถูกส่งจากเชลซีกลับมาที่ยูไนเต็ดแล้วเชลซีเสียค่าปรับ5ล้านปอนด์เพราะไม่เซ็นสัญญาถาวรที่ราคา25ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะก็พูดกันไปต่างๆนานามาเรสกาเลยออกมายืนยันแบบนี้นะเขาบอกเลยบอกว่า เอ็นว่าเอ็นรักนักเตะทุกคนนะแต่เดี๋ยวรอจบซีซั่นเราคุยกันได้ไหมนะที่เหลือเนี่ยเราโฟกัสตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวซัมเมอร์ค่อยมาว่ากันนะสถานการณ์ของน้องฟรีดอมมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปหรอกเรื่องสถิติเนี่ยน้องมันเก่งกว่านี้ได้ไม่ต้องสงสัยเลยแต่นักเตะหลายคนก็ฝืดเหมือนน้องมันนี่แหละเพราะนั้นเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้ค่อยมาว่ากันกันแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงตามนี้ก็แบะท่าไว้เล็กน้อยแปลว่าโอกาสส่งคืนก็มีสิวะถ้าแบบนี้ ไปดูกันที่อูนายคนอู่ทองเอเมรี่กันบ้างเทรนเนอร์คนเก่งของอาร์เซนอลวิลล่านะจ๊ะซึ่งตอนนี้พาทีมคั่วลุ้น3รายการเลยนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ลุ้นไปที่แชมเปี้ยนส์ลีกถูกไหมในเอฟเอคัพเนี่ยรอบรองชนะเลิศและเจอคริสตัลพาเลสเนาะส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังมีโอกาสหลุดเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะจ๊ะเล่นเอาเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหพร้อมจะเผชิญความท้าทายและกับ3รายการที่เหลือในฤดูกาลนี้นะจ๊ะโดยอูนายให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยว่าโอ้โห ปีที่แล้วเนี่ยนะอูบอกเลยว่าเราอยู่ในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแต่กันนั้นแหละเราไม่ฟิต 100% เต็มที่เรากรอบเป็นข้าวเกรียบว่าวเลยสุดท้ายเราก็ตกรอบเราจบอันดับที่4ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแล้วเราก็เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ได้ยอดเยี่ยมเลยปีนี้เนี่ยนะอูว่าเราต้องการอะไรที่มันต่างออกไปต้องมีสมาชิกสมาธิมากกว่านี้นักเตะเนี่ยลงเล่นติดๆกันเนี่ยก็ต้องพยายามนะพร้อมลงเล่นในรายการต่างๆเยอะแยะต้องมีเนี่ย20 คนเนี่ยต้องลุยกันนะเอาเป็นว่าหลังจากเนี้ยตัวสำรองก็จะได้รับโอกาสแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวจริงด้วยก็เมื่อช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลเนี่ยเราก็เจ็บไปเยอะแต่ตอนนี้เราเริ่มลงตัวก็ท้าทายใน3รายการที่เหลือนั่นคืออูนายคนอูทองเอเมรี่นะจ๊ะยืนยันว่าวิลล่าเนี่ยนะพร้อมลุยกับ3ถ้วยที่เหลืออีกตรงนี้ประมาณ 10-12 นัดเนี่ยนะก็ลุยกันแหลกไปเลยสำหรับสิงห์พยองนะจ๊ะไปต่อกันที่เจ้าเปโดรนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลของไบรตันโฮฟอัลเบียนนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะโอ้โหตกเป็นข่าวว่าโอ้ทั้งอาร์เซนอลเองก็สนใจนิวคาสเซิลก็สนใจรวมไปถึงผู้พิพรีลิเวอร์พูลก็สนใจนะทอล์กสปอร์ตเขาเลยรายงานเขาบอกให้ฟังหูไว้2หูนะเขาบอกไบรตันพร้อมขายเจ้าเปโดรนะจ๊ะแต่ตั้งค่าตัวไว้ที่100 ล้านปอนด์นะจ๊ะซึ่งเจ๊ดำบอกได้คำเดียวว่ามีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะซื้อได้ราคาเนี้ยนะคือ ถูกต้องพ่อมันนั่นแหละ <laughs> ก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วไอ้ค่าตัวค่าหัวที่วางไว้100 ล้านปอนด์จากโทนี่บลูมประธานสโมสรไบรตันเนี่ยนะจะมีทีมไหนกล้ายื่นซื้อหรือเปล่าที่เจ๊ดำบอกเลยแพงเกินเจ้าเปโดนี่กับพรีเมียร์ลีกโอเคเจ๊ดำเคยดูกับทีมชาติบราซิลเงียบกิ๊บเลยไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วตัวรุกรายนี้เนี่ยนะจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่าถ้าค่าตัว100 ล้านปอนด์นะเก็บไว้ใช้เถอะนะเฮียเก็บไว้ใช้นะของดีแบบนี้เฮียเก็บไว้ใช้เองเลยอ้าวไปดูที่ยักษ์หลับแห่งกัลโช่สไตรอิตาลีอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะรายงานจากลากาเซตาเดโลสปอร์ตสื่ออิตาเลียนเขาบอกว่าเซโจคอนเซซาวโค้ชคนปัจจุบันเนี่ยนะอาจจะโดนปลดในช่วงจบฤดูกาลนี้ถ้าพาทีมไปเล่นบอลยุโรปฤดูกาลหน้าไม่สำเร็จเนี่ยนะและคนที่เป็นเต็งหนึ่งตอนนี้คือโรเบโตเดแชบี้อดีตกุนซือของไบรตันที่คุมโอลิมปิกมาร์เซย์อยู่ตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยเขาบอกว่ามันลิงก์กันแบบนี้พวกแกฟาบิโอปาราติชีจำได้ใช่ไหมอดีตผอ.กีฬาของสเปอร์จะพ้นโทษแบนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และจะรับงานที่มิลานและปาราติชีเนี่ยสนิทกับเดแชบี้ก็เลยจะไปดึงเดแชบี้มาคุมมิลานเพื่อจะเรียกความยิ่งใหญ่กลับมานั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะจะเป็นเดแชบี้จริงหรือเปล่าที่เข้ามารับงานที่ซานซิโร่ในฤดูกาลหน้าถ้ามีฟาบิโอปาราติชีเข้ารับผอ.กีฬาให้กับมิลานนั่นเองนะจะเอารอดูซึ่งถ้าได้2คนนี้มานะน่าสนใจมิลานยุคใหม่นะปิดท้ายที่อัลนาเซอร์ทีมของคริสเตียโนโรนัลโดนะจ๊ะซุปตาตลอดกาลของซาอุดิโปรลีกนะล่าสุดเนี่ยนะกิฟมีสปอร์ตเขารายงานก็ฟังหูไว้3หูนะเขาบอกตอนนี้อัลนาเซอร์ล็อกเป้าเรียบร้อย3สตาร์ดังจากพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะในการเสริมทัพช่วงจบฤดูกาลนี้นะคนแรกคือโมเมดกูดุสปีกจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะจ๊ะอองตวนเซเมนโยนะกองหน้าของบอร์นมัธแล้วก็คารุมิโตมะปีกซ้ายของไบรตันโฮฟเบและทีมชาติญี่ปุ่นนะซึ่งเซเมนโยกับกูดูสเนี่ยเพิ่งเป็นข่าวล่าสุดนี้เลยแต่ทางด้านของมิโตมะเนี่ยเคยตกเป็นข่าวกับอัลนาเซอร์มาแล้วแล้วอัลนาเซอร์ก็ยื่นซื้อเรียบร้อยแล้วด้วยมกราคมที่ผ่านมา45ล้านปอนด์ดีลแรกไบรตันปัดทิ้งดีล 2 60 ล้านปอนด์ปัดทิ้งดีล3 90 ล้านปอนด์ก็ปัดทิ้งอีกโอ้โห90 ล้านปอนด์ยังไม่ยอมขายนะไบรตันนะเล่นเอาจบฤดูกาลนี้เนี่ยอัลนาเซอร์จะเอาให้ได้เลยกับ3คนนี้นะคูดุสเซเบนโยแล้วก็มิโตมะนั่นเองนะจ๊ะซึ่งถ้ารวมค่าตัวเนี่ย3ตัวนี้จะนับว่า200 ล้านปอนด์มีนะเว้ยซึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะจบได้สักกี่คนจาก3ชื่อที่ออกข่าวมานั่นเองนะจ๊ะและนี่ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ Made in England นั่นเองนะจ๊ะหวังพวกแกจะมีความสุขกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำและทีมงานได้ด้านล่างตรงนี้ฝากด้วยทุกแพลตฟอร์มเลยนะอีกไหหลอดนะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตาแบบนี้ไม่ว่าฉันอยู่ที่ไหนบนโลกพวกแกอยู่ที่ไหนในโลกดูฉันอยู่แบบนี้ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆดูแลคนที่แกรักคนที่รักแกดีๆกันแล้วกันใครเจออุปสรรคอะไรอยู่ยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะและกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ Made in England พรุ่งนี้ส่วนวันนี้ ไปเว้ย